มาต่อเลยดีฝ่านะพี่น้อง โอเค มา กันต่อจาก ไอ คลิปที่แล้วนะที่ไปสำรวจบ้านเก่ามาแล้วก็ได้เดินทางกลับบ้านมาเรียบร้อยนะครับผม ซึ่ง EP นี้เราจะทำอะไรไม่ใช่ EP สิครั้งนี้เราจะทำอะไรกันต่อดี ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อุ้ยเอาไว้เอามันมาค้างกัน เอามาแล้ว ถ้าใครได้เซฮัลโหลอยู่ดิสเกอร์แอนด์โคเรียว่าเธอน่ารักเธอบ้านหมาป่าดูดาวที่พร้อมจะว่าจะไม่เอาจะไม่เอาเลี้ยงแบบนี้จะไม่เอาจะไม่เอา
จะเอากระเบื้องมาไหม
เฮ้ยได้ของอ่ะเอาป่ะ มึงต้องมาพูดใกล้ๆหน่อยเว้ยไม่งั้นเสียงมึงไม่ได้ยิน ใช่ไหมครับทุกคน น่าจะใช่ ตอนนี้ก็โอ้โหคลิปนี้นะครับขอแบบ100 ล้านวิวนะฮะ100 ล้านวิวไปเลยอ่ะไม่อาจจะช็อตหน่อยนะครับแต่ว่า100 ล้านวิว แน่นอน100 ล้านวิว ขอ100 ล้านวิวเลย คืออยากดังนะครับอยากได้มั่ง เดี๋ยวแล้วคันหูนะครับคันหูไม่รู้เป็นอะไร มาเดี๋ยวผมจะ สอน วิธีการฟักมังกรในมอดนี้แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ชื่อมอดแล้วก็ ไม่รู้ด้วยนะว่าโหลดมาจากไหนลงดูจาก TikTok เอา นี่ครับได้ตอนผมแวะไปบ้านเก่านะครับ ผมได้ทำการขโมยไข่มังกรไฟมานะครับ ใช่ไหมแล้วมันหิวอะไรอีกอะมันจะเอาทอง แล้วแยกทองทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ นะ โอเค เอาทองให้มังกรเรา โอเคขั้นแรกวิธีการฟักไข่มังกรนะครับคือให้ทุกคนนะครับเตรียมถังมาก่อน นะครับ อันนี้สำหรับคนไม่รู้นะแต่ว่าอ๋อนี่ไงเจอ
อยู่ในพัดลม
นี่ <laughs> ใช่อ่ะ
เออ
เดี๋ยวเนี่ยแต่มังกรไฟเนี่ยมันชอบหาของยากๆครับ โอเคเริ่มต่อ
เปิ้ล
แล้วต่อไปนะครับให้ทุกคนไปหาลาวาจะหาในถ้ำหรือในนรกก็ได้ครับส่วนผมจะ ไปนรกดีไหม ไปนรกดีกว่านะครับเพื่อความไวนะครับ มาเลยมาเลยอย่างนี้มาเลย เข้ามาเจอแก๊สเนี่ยเพราะว่าที่ผมตั้งไว้มันเป็นไบโอมแก๊สนะเนาะ เนี่ยมันช้าดูมันช้าดิ ผมดูเสียงนะเสียงมันจะช็อตๆหน่อยแต่ว่าฟังรู้เรื่องแน่นอนเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย มันเอาหมีเข้ามาในนรก มาได้ไงอ่ะ หมีนี่อยากจับอ่ะผมเห็นว่ามันจับได้ด้วยนะ พวกแกไม่ต้องแปลกใจครับมันโดนธนูผม อะไรวะ มึงตัดมึงถางต้นไม้เลยเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวอีกคนของผม ไอ้สัตว์ตกใจนึกว่าบ้านไฟไหม้เดี๋ยวอีกคนของผมนะครับเดี๋ยวเขาจะไป ทางต้นไม้นะเห็นไหม ผมลงมัดตัดต้นไม้ทีเดียวทั้งต้นเลยนะลืมบอก ก็ตัดกดย่อแล้วตัดนะครับเดี๋ยว ก็นะครับตามนั้นไป เดี๋ยวเราขึ้นไปฟักไข่ภารกิจเราให้เสร็จกันดีกว่านะครับ มา โอ้ยแหลกอาจจะค้างนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับให้กดคลิกขวาหรือว่ากดค้างนะครับถ้าเป็นในมือถือเวลาเปลี่ยนปุ่มเป็นอะไรก็จะกดรูปบวกครับกดไปเห็นไหมมันขึ้นรูปหัวใจแล้วมันก็จะฟังนะครับ แล้วภาร อ๋อ และภารกิจต่อไปนะครับที่จะทำให้มังกรเชื่องได้หรือว่าไม่ใช่ให้มังกรเชื่องสิให้มังกรมันโตนะครับก็คือนี่เห็นข้างบนไหม ทุกคนมันจะมีการบอกว่ามันอยากได้อะไรนะครับให้ทุกคนนะครับ ให้ของนั้นนะ
กองต้นกอง
<laughs> แอปเปิลยิ่ง drop ยากอยู่มัน drop ง่ายนะแต่ว่านั่นแหละ โอเคให้ไป เดี๋ยวขอเก็บของตรงนี้ให้หมดก่อน เก็บของไว้ในตัว โอเค
เอาไป
ไอ้เหี้ยครับเอ้ยอย่าครับ เฮ้ยเอาเผือตีอย่าตีอย่าตี เมื่อกี้ให้ตีอะ
ไม่รู้อ่ะ โอ้
redstone
หลังอยากกินอะไรยากๆไอ้ที่ส่งหา
อันนี้มันมังกรกูสัตว์
ฮะ
มังกรกูไม่ใช่มังกรมึงมังกรมึงนี่ตัวแดงมึงเนี่ย
อะไร
แล้วมันคาบอะเอาออกไง
กินทั้งแอปเปิลทองกินทั้งอะไร
ให้มันนั่ง
เอาเช็ด
สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะลืมบอกแต่ว่าผมชอบคลาสสิกเลยไม่ค่อยเปลี่ยนสีอ๋อนี่ไง ก็ให้มันไปเรื่อยๆครับ ถ้าใครมีของเยอะก็น่า ก็เนี่ยเห็นนะโอ้โห บางครั้งมันก็จะกินของซ้ำนะนี่พอมันมีออร่าอย่างนี้ครับเปลี่ยนร่าง แปลงร่าง
โอ้
โอ้โห ทุกคนครับแล้วป้ายชื่อเนี่ยผมหามาแบบยากมากเลยนะกว่าจะได้ถึงอย่างเนี้ย ก็ไม่ต้องคิดนะครับว่าเสกแต่หามาจริงๆนะครับ เผื่อทุกคนคิดว่าเสกไงก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าหามาจริงๆนะ เพราะว่าหายากมากเลยใครที่แม่งบอกกูเสกนะกู เดี๋ยวมึงถือกูตบ เฮ้ยแล้วมึงครับถังอะไรมาเยอะแยะวะ
น้ำบ้านเก่า
งั้นมึงเทน้ำออกเลย เนี่ยเทน้ำออกเลย เฮ้ยไม่มีลูกธนูละ เก็บของก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวผมว่ามาให้มาก่อน
ของ
เหมือนว่าผมมีอยู่อีกอันหนึ่งนะ เดี๋ยวหาเนี่ย ปึ๊บ อันนี้คือวัยยังไม่โตเต็มที่นะแต่ว่าคือขี่ได้แล้ว นี่ ให้อ่านนี่ขี่ได้ละเดี๋ยวปุ๊บเห็นไหม แต่ว่าจะทำให้มันโตได้อีกไหมก็คือโตได้ครับ นี่เดี๋ยวดู skill ก่อน นี่โอ้โหแล้วระเบิดด้วยนะ อ้าวไอ้ตัวนี้มันพ่นไฟไม่ได้เหรอมันพ่นได้แค่ไฟเหรอ โอเคงั้นเราก็
เทน้ำ
ให้มันนั่งก่อน
เทน้ำ
ตัวนี้ผมจะจอดไว้นอกบ้าน ตัวนี้น่าจะไม่ได้เอามาไว้ข้างในแบบพวกไอ้สองตัวนี้นะครับหรือว่าไอ้สองตัวนี้อาจจะเอาไว้ข้างนอกด้วยเหมือนกัน ทำกล้อง โอเค ต่อไปสิ่งที่มันต้องการคือเหมือนผมหาไว้อยู่นะที่มันเป็นไอ้แมกมา ของไอ้ตัวสลามลาวาอันนี้ไง มี10 อันนะครับไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าถ้าเกิดมันอยากกินเยอะก็คงจะไม่พอ ครับ ไอ้อาร์มมึงเอามังกรมึงไปจอดข้างนอกเลย นู่นเอาไปจอดไว้ฝั่งไหนก็ได้ เอาไปจอดไว้ โอเค ไปแล้ว
ข้างนอก
โอ้ยมาแล้วแล้วเราไม่ค่อยมีด้วยดิ อ๋อมีนี่หว่า เอา emerald มานี่ ส่วนพวกอะไรที่ยังไม่ได้เผาเดี๋ยวเราเผาให้หมดก่อนไม่ต้องเผาเนาะ ส่วนแถวนี้มีหมู่บ้านนะ emerald ก็หาได้มาจาก NPC นะครับ แต่ผมว่าผมจะไม่ทำหรอกวิลเลเจอร์ผมจะไป แค่นี้พอนะครับ อยากกินยังโอ้โหเพชรเลยเหรอ เฮ้ยทุกคนผมรู้จากการเอาชีวิตรอดของผมนะ100 วันเนี่ยผมรู้แล้วว่าวิธีหาเพชรให้แบบให้ได้เยอะๆคือต้องวายอะไรนะ คือ
บล็อก
เกือบถึง bedrock อะทุกคนเกือบถึง bedrock อะแล้วผมก็ขุดแล้วก็จะเจอง่ายมากเลย แต่ว่าต้องลงที่ขุด3x3มาด้วยนะก็คือนี่ เนี่ย3x3เนี่ยจะดีมากเลย คือแบบพอเจอเพชรแล้วก็เอาอันนี้มาครับไอ้ mod ขุดตัดต้นไม้ทีเดียวทั้งต้นที่มันแถมไอ้ขุดนี้มาด้วยนะครับ
เหรอ
โอเค
ฮะ
เฮ้ยนี่แปลงร่างแล้วทุกคน
ไปไหน
ทุกคนแป๊บนึงมีคนโทรมาอะไร
เอาลิเดียมาไปส่งลิเดียกันไหม
เดี๋ยวไปตอนนี้จะว่าตอนนี้กูยังไปไม่ได้นะ
อืม
มึงไป
ก็ไปจอดเหมือนเดิมอ่ะ5 โมง
โอเคตอนนี้กูกำลังอัดคลิปเล่น มายคราฟ
ไปเอากระจกมาไหนกระเบื้อง
พูดเลย
โอ้นักโกบอกนะ นักโก นักโกนักโกบอก
โอ้ยเหี้ยทุกคนครับนะ
เออเฮียมันอะไรวะน่ะ
อันนี้ตัวเต็มไว้ อะไร
รถ ตัวร่วง
อ่ะ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ร่วง
อันนี้ก็ตัวเต็มไว้แล้วนะผมนะ
ค้างสายไว้หรือว่า
ก็ โอ้ยแรกแรกแรกอันนี้ก็
น้องเผื่อไว้
ตัวเต็มไว้นะครับให้กด เนี่ยก็จะโตเต็มไว้แล้ว นะครับผมนะ จะบินเร็วขึ้นนะครับเป็นการบินนะครับ ซึ่งผมไม่รู้นี่อ๋อไม่ต้องโตเต็มไว้ครับถึงจะพ่นไฟได้ นี่ครับก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับอัดไป10 นาทีได้แค่นี้ไอ้เหี้ย โอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับ บาย
อ๋อ พี่เพชรดูเหรอ
เดี๋ยว
กูเดี๋ยวดูไม่ได้ว่ะ